ไปนำเบิด
นี่ครับพี่น้อง
ใส่ได้
ก้อยบักนาวสูตรนอนนายนอนนาคือเก่า หลังจากที่คั่นบักนาวแล้ว จะ ตามด้วยแป้งนัวเนาะนอนนาย <laughs> ก่อน ไม่ยังทั้งคุณ ซอยชีนบ่
อย่าสั่น
ชีนไม่ไหม
โอ้เผ็ดเนาะ
โอ้ เติมพริกผงครับพี่น้องพริกผงกับ ข้าวคั่ว ตามสไตล์ก้อย นาว ใส่ไปแล้วน้ำปลาตัวครับ ตัวเรียก นี่ อันนี้ก็ยังสันจาน
หมูสะดุ้ง เฮ็ดหมูสะดุ้ง
หมูสะดุ้ง เบิ่งเอาลวด หมูสะดุ้งเบิ่งไฟ
ไฟมันต้อง
ไฟนิดเดียวมันเดือดให้บ่แล้วอ๋อเดือดอยู่เว้ย
ไฟมันสูด ไฟมันสูดไฟมันสูงไฟต้องใส่ไฟอ่อน
อ๋อเดือดอยู่เดือดอยู่
พริกผงอันนี้ใส่แล้วมันแดง
จึงคืนไว้เว้ย
แดงตัวมันเอาปั่นใส่น้ำ ปั่นใบหูขวางใส่น้ำ
โอ้ยยังไงนอนไหน
ครับ
ได้หรือเปล่า
ได้ มอทานครับ
ยังแต่ผักเนาะ พริกหลอเนาะบัดนี้ โอ้จาน กินหมูดิบได้เจ้านี่
กินเป็นหยัง
หมูดิบไอ้หมูดิบมันหูสิดับเลยเพราะว่าฮะ
ฮะ อิหยังก่อ
ว่ามันไปแล้วบ่หูเจ้า เขาว่ากินหมูดิบหูสิดับ
ฮะ
ยังว่าเรียบร้อยแล้วมั้ง ไปแล้วพี่น้องหูดับแล้ว
ซอยซื่อๆก็สิดับบ่ กำลังมาใหม่ตื่นเต้นอยู่เลย มันก็เป็น แม่ครัวใหม่ทุนใหม่แต่ว่าแม่ครัวคือเก่า
นี่ใส่ผักนะครับ อันนี้ไม่ยังแซงแงะบ่หรือไม่ยัง
ใส่ไปเลย
สะแงะสะระแหน่
ไม่ยังก็มิ้นบ่
โขมิ้น
<laughs> ใส่มิ้น สะระแหน่ครับ เย้ มันก็เจียวบานนี่ หูไปละพี่น้องเอ้ย <laughs> มันดับแล้วต้องหูไปละถามยังบ่ได้ยินเลย นี่ที่เด็ดอยู่นี่ ล้อ
ขิงนะซอยใส่
แก่ข้าวเนาะ
วุ่นแก่ข้าวอยู่ไหน
สีเขียวคุณบ่ โอ้สะดุ้งต่อ
คน
โอ้
ชิมหมูสนุกครับ
จั่งใดเค็ม
สะดุ้งดีว่ะ
สะดุ้งอีหลี
ไม่ค่อยเจ้า
กินหมูดิบนี่หูดับเลยจาน
ฮะ
หมูดิบนี่ นอนในชิมเบิ่งแหน่ฝีมือเจ้าของไหม นี่ไหม ก้อยบักนาวนี่ไหม
มีผักอยู่
กัดบักพริกลงน้ำหนึ่ง
ผักอะไรด้วย
เดี๋ยวไปเก็บ
ผักเพิ่ม
ผักเพิ่ม
จังไดนอนใน
ครับเดี๋ยวครับ
เทียมบ่
สะท้อน โอ้ รสชาติจังไดนัวบ่
เอาไป ยกเขาใส่ตรงนั้นน่ะ เอาเขาใส่ก่อน
จานกล้องฝาก พี่น้องเนี่ย อาทิตย์หน้าให้พี่น้องติดตามเฮาสิพาพี่น้องไปเล่นทางใด
พี่นายพี่น้องเห็นพี่น้องไปถ่ายอยู่ ม่วง30เด้อ ไปถ่ายอยู่ข้างห้างถือป้ายไฟไว้ ไม่นงไว้เหนียวเตรียมไว้
สิไปล้อเล่นอยู่ทุ่งมันดิ เอาฝากพี่น้องนะครับเด้อ ทีมงานกลุ่มป้าสวอาทิตย์หน้าสิพาพี่น้องไปเล่นทงแถวม่วง30พุ่นละ
สมสมมันปลาได้อยู่
สิได้เมนูหยังมาฝากพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องติดตามนะครับเด้อ วันนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ